ต้องบอกเลยค่ะว่าสถานการณ์โควิด -19 ในไทยปัจจุบันนี้นะคะยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะการ์ดอย่าตกอย่าละเลยการดูแลสุขภาพกันนะคะเราเลยจะพาทุกคนค่ะมาทำความรู้จักกับผักผลไม้ที่จะช่วยบำรุงปอดเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็หาง่ายตามท้องตลาดด้วยค่ะแน่นอนค่ะว่านอกจากสรรพคุณในการบำรุงปอดแล้วนะคะผักผลไม้ที่เราแนะนำให้ทุกคนรู้จักเนี่ยยังมีสรรพคุณดีๆด้านอื่นอีกเพียบเลยค่ะแต่จะมีอะไรกันบ้างลองไปฟังพร้อมๆกันนะคะ1ค่ะแอปเปิลค่ะคุณผู้ฟังค่ะแอปเปิลเนี่ยเป็นผลไม้ที่ดีมากๆเลยนะคะมีสารที่ให้ฤทธิ์ในการป้องกันแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสป้องกันสารอักเสบภายในร่างกายด้วยค่ะรวมถึงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกจำนวนมากเลยนะคะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ค่ะ2ค่ะขมิ้นชันนะคะขมิ้นชันเนี่ยต้องบอกว่ามีสารที่ให้ฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระต้านเชื้อไวรัสต้านการอักเสบต้านมะเร็งเนื่องจากว่าตัวสารเนี่ยสามารถลดการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัสแล้วก็ลดการจับตัวของไวรัสกับผนังเซลล์ในร่างกายจึงลดอาการเสี่ยงที่จะเกิดโรคได้นั่นเองค่ะต่อมานะคะขิงค่ะโอ้โหหลายๆคนเนี่ยพุ่งหาน้ำขิงกันใหญ่เลยนะคะช่วงแรกๆเนี่ยเจ้าขิงนะคะมีสารที่ให้ฤทธิ์ป้องกันการอักเสบค่ะยับยั้งอาการปวดแล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างมีประสิทธิผลนะคะแล้วก็กระตุ้นการทำงานของระบบป้องกันร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยขับเหงื่อเพื่อที่จะขจัดสารพิษหรือไวรัสออกไปได้ค่ะต่อมาค่ะคะน้านะคะโอ้โหเห็นเขียวๆแบบนี้เนี่ยมีสารที่ใช้ในการออกฤทธิ์ต้านเคมีก่อมะเร็งค่ะสามารถยับยั้งและป้องกันโรคหัวใจได้ดีนะคะแถมไม่พอค่ะยังช่วยดักจับสารพิษจากลำไส้และตับด้วยนะคะแล้วก็ทีนี้ค่ะจึงทำให้ไอการขจัดสารพิษเหล่านั้นเนี่ยออกจากร่างกายได้ด้วยเจ้าคะน้านี่แหละค่ะต่อมานะคะบรอกโคลีค่ะบรอกโคลีเนี่ยมีสารที่ออกฤทธิ์ต้านมะเร็งค่ะช่วยในการขับสารก่อมะเร็งแล้วก็สารระคายเคืองออกจากร่างกายนะคะโดยกระตุ้นให้ตับแล้วก็เซลล์เยื่อเนี่ยบุสลายเหมือนบุสลายสารพิษออกไปนะคะร่างกายเนี่ยจึงมีการขับสารก่อมะเร็งออกแล้วก็สารระคายเคืองออกได้นั่นเองค่ะโอ้โหใครที่ชอบกินบรอกโคลีผัดกุ้งเนี่ยรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะที่ต่อมานะคะฝรั่งเนี่ยเรียกได้ว่ามีสารที่ให้ฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะช่วยทำความสะอาดเม็ดเลือดชะล้างสารพิษลดการเสื่อมของจอประสาทตานะคะแถมไม่พอค่ะลดการเสี่ยงโรคมะเร็งปอดยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะต่อมาค่ะพริกหวานค่ะพริกหวานนี่นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระก็คือวิตามินซีด้วยซึ่งเป็นสารที่ให้ฤทธิ์ในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำงานต่อต้านการอักเสบช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกายช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้นแล้วก็สามารถลดความรุนแรงและระยะเวลาในการเป็นหวัดได้ด้วยนะคะต่อมาค่ะฟักทองค่ะโอ้โหของอร่อยของใครหลายๆคนเลยนะคะมีสารที่ ทำให้ลดการอักเสบของทางเดินหายใจได้ค่ะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคหอบหืดนะคะ แถมไม่พอค่ะ ช่วยบำรุงสุขภาพปอดอุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิดที่สามารถต่อต้านการเกิดสารอนุมูลอิสระในร่างกายได้ค่ะ ต่อมานะคะ โอ้โห คนที่ผิวดีผิวสวยเนี่ยชอบทานสิ่งนี้แน่นอนค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเนี่ยมีสารไลโคปีนค่ะ เป็นสารที่ให้ฤทธิ์ชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ ลดอาการเจ็บป่วยค่ะ ลดอาการอักเสบในทางเดินหายใจนะคะ ทั้งยังมีส่วนช่วยในการลดปริมาณไขมันตัวร้ายในเส้นเลือด ชะลอความเสี่ยงโรคมะเร็งปอดได้ด้วยค่ะ มะละกอค่ะ มะละกอเนี่ยต้องบอกว่ามีเบต้าแคโรทีนค่ะ เป็นสารที่ให้ฤทธิ์ต้านการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ของลูกตา แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกได้ดีทีเดียวค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะคะ ต้องบอกว่ากินไว้ไม่เสียหายแน่นอน แถมยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม